ขั้นตอนการซื้อไม่ได้ยาก เราต้องการจะใช้อะไรเราก็หาซื้อของอันนั้นมา แต่ไอ้ที่ยากกว่าก็คือการเลือกผู้ขายที่มันเหมาะกับเรา เลือกผู้ขายที่เขาขายราคาให้เราแบบสมเหตุสมผล หรือได้ราคาถูกตามที่เราต้องการอะตรงนั้นอะยากยิ่งกว่า ขั้นตอนการซื้อ ที่มันจะช่วยเราได้มากๆ คือเราต้องคุยกับลูกน้องเนาะ ให้เขารู้ว่าเราต้องการอะไร แล้วเราก็ต้องดูสเปคสินค้าที่เราต้องการซื้อให้มันรัดกุมด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาด เพื่อที่ได้ไม่เกิด cost เบิ้ล แล้วสิ่งที่คุณจะต้องคุยให้มากก็คือ user คนที่ใช้ของ เฮ้ยมันแน่นะ เอาแบบนี้ชัวร์หรือเปล่า ถ้าบริษัทเราสั่งกันประจำประจำสินค้าตัวนี้อยู่แล้วเป็น mass อันนั้นมันเดี๋ยวไปคุยกันอีกประเด็นนึง อันนั้นมันต้องมีการวางแผนเพื่อจะทำ cost saving ให้ได้มาก เราจะซื้อกับเจ้าไหนยังไง เพราะว่าไอ้การซื้อพวกนี้มันต้องมีเทคนิค มันไม่ใช่ซื้อแบบเลื่อยเปื่อย ไอ้การซื้อของประจำประจำที่เราใช้อยู่บ่อยๆนี่แหละ มันมีเทคนิคในการซื้อ เดี๋ยวเอาไว้ครูมาเล่าให้คุณฟังอีกทีเนาะว่าเทคนิคมันใช้ยังไง ถ้าต้องการที่จะเจาะลึกในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างกับเทคนิคเจรจาต่อรองของจัดซื้อ 2 คอร์สในเรียนคู่กัน มันจะช่วยให้คุณทำ cost saving ได้มากๆเลย เลือกเจ้าได้ถูกด้วย ในตรงเนี้ย ครูบอกคุณว่าขั้นตอนการซื้อไม่ได้ยุ่งยาก แต่ที่มันจะยากมากกว่าคือเลือก sup ให้ถูกคู่กับเรา แล้วทำยังไงเลือก sup ให้ถูกคู่ เราต้องดูก่อนว่าซัพพลายเออร์เนาะในระบบเรามีหรือเปล่า เราเคยซื้อเคยใช้หรือเปล่า เลือกในระบบก่อนนะ ไม่ต้องไปหาข้างนอก เอาในที่เราเคยซื้อก่อน ถ้ายังไม่เคยซื้อ ค่อยไปหาเอาข้างนอก แล้วสิ่งที่คุณจะดูเขาครูขอให้คุณดูเลยนะ งบการเงินเขา ต้องดูเลย คุณอย่าประเมินแบบ ให้มันผ่านไปทีอ่ะบริษัทระบุว่าต้องมีการประเมิน ต้องมีขอเอกสารภพ20หนังสือรับรองมา ก็มีแค่นั้น แล้วก็เขียนชื่อบริษัทในฟอร์มเครดิตได้เท่านู้นเท่านี้จบ อ่ะซื้อได้ อย่าทำแค่นั้นค่ะ คุณต้องดูไปที่งบการเงินเขาด้วยว่า sup เจ้าเนี้ย ทุนจดทะเบียนเขาเป็นยังไง แล้วงบการเงินเขาส่งทุกปีไหม เขามีความคืบหน้า ในธุรกิจเขาไหม ธุรกิจเขาโตขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า ทรัพย์สินเขามีมากกว่าหนี้สินใช่ไหม ไอ้ตรงที่ว่างบกำไรขาดทุนอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นผลมากเท่าไหร่นะ บางบริษัทก็ขาดทุนตลอด แต่ว่าธุรกิจเขาก็มีการเติบโตเสมอก็มี แต่ถ้าคุณจะเอาให้มันชัวร์ๆถ้าเขามีงบขาดทุน เราจะไม่ advance ว่ะ เราจะไม่ให้ advance เพราะเรากลัว เพราะด้วยงบที่มันโชว์ แต่ถ้ากำไรยังพอได้ การที่จะซื้อของที่เราไม่มีความเสี่ยงจริงๆก็ยื่นหมูยื่นแมวก็ดีนะถ้าเป็นเจ้าใหม่ๆเนี่ย ของมาเงินไปถ้าเราคุยเครดิตได้มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเทคนิคการคุยเครดิตที่เราได้ในครั้งแรกก็มีนะครูสอนอยู่ในคอร์สเทคนิคเจรจาต่อรองของจัดซื้อโคตรมันในคอร์สนั้นครูใส่สุดทุกเทคนิคที่จัดซื้อทำ ไปเอาความรู้เนาะเพราะมันเป็นเครื่องมือชั้นดีของคุณ การเติบโตมันก็มาจากเครื่องมือด้วยจากการเอาไปลงมือทำด้วยการเติบโตมันก็อยู่ที่ตัวคุณจะขนขวายเข้ามาหาตัวยังไงอันนั้นอยู่ที่คุณตัดสินใจในตรงเนี้ย ขั้นตอนการซื้อเนาะเมื่อกี้ให้คุยกับ user ให้แน่สเปคเอาให้ชัวร์อย่างรัดกุมจะได้ไม่ต้อง เสีย cost เบิ้ลในการซื้อซ้ำคุยกับลูกน้องว่าเฮ้ยจะเอาแบบไหนเอา sub ใหม่หรือเอา sub เดิมจะซื้อแบบ balance หรือไม่ balance เราก็ต้องคุยกับซัพพลายเออร์ balance order กับ sub ทั้งหลายเนาะคุยกับลูกน้องให้เคลียร์เลือก sub ก็ควรจะเลือกในระบบก่อนแล้วค่อยไปดูข้างนอกถ้าในระบบเราไม่มีประเมินแล้วคุยย้ำคุณนะให้ดูงบการเงินเขาเสมอ เนี่ยแหละค่ะมันช่วยลดความเสี่ยงให้คุณได้มันช่วยให้คุณมั่นใจในการซื้อใครมาถามคุณคุณก็ตอบได้เต็มปาก ครูขอให้คุณโชคดีเนาะทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆจากใจ Kruthanya ค่ะ